ไปบี
สไปดอปปะ
ได้ผล
โอ๊ย
เอาโอ้โห
เออ เฮ้ยสัตว์เอ้ย
โอเคไหมเนี่ยโอเคไหมเนี่ย
บอส มึงเข้าไป
เก็บค่าโชว์ดิ
อยู่ดีเน็ตก็ปิงอยู่ดีเน็ตก็ปิงขึ้นน้อยกว่า
ไม่ต้องเพราะนนเก็บค่าโชว์เก็บค่าโชว์
ซ้ายก่อนเก็บซ้ายขวา
แม่ครับ
ขวาผ่านได้ขวาผ่านได้
ไม่ได้เช็ค heaven
ลูก
ไอ้ที่ดีนะ
ไม่ใช่ heaven มันคือ tower ซ้ายมี
มี
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เมื่อกี้มันปิงอ่ะกูคิวไปแล้วน่ะมันไม่ออกอ่ะ
เนี่ย เอาปืนให้กับคนเก็บ
heaven ตัวท้าย
กูคนกูคนกูคน
ไม่กูเลยมันมีน้ำแข็งของเพื่อนมันกันให้อยู่ กูไอ้ทามแป๊บแป๊บ
ไอ้ที่ได้เพียงกู
สี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
กู
กูไปกูไปกูไป
แกไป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 
ไป ไป จอยบิมตายชนะแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูไปให้เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในข้างในข้างในนะ
ขอคิวมาได้ยิงไม่โดน
คิวจอยของกูคิวจอยของกูไม่ให้ไม่ให้
ยังไม่ได้
คิวจอยแล้วมึงคิวจอยฆ่าเดี๋ยววะ
ขอ ยาติขอ
กลับมาช่วยกูก่อนครับ
ลูกชิ้นไก่เอ้ย
ทามกลับมาช่วยก่อนทามกลับมาช่วยก่อนกลับมาช่วยก่อน
เหี้ยอะไรไม่สัตว์เลย
ถึงเวลาของฮีโร่แล้ววะนัท
เออ
<laughs>
ฮีโร่ฮีโร่
ได้เวลาของฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่
ไอ
โอ้โห
โอ้ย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 ขจัดความอ่อนแอ
มาอยู่ซ้ายปะ
โอ้ลัดบอสบอสเอ้ยนัดลัดบอสลัดบอส
มา
เอ้ยในซ้ายซ้ายซ้าย
ตาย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 
ไอ้เหี้ยหมุนรอบตัวเลยศัตรู
เกือบระเบิดแล้ว ไอ้วันนั้นกูระเบิดอะ ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยไอ้นัท
โอ้
เอาชีวิตให้กู
ไอ้นัท
เป็นไงล่ะ Sheriff แข่งกับ Sheriff แน่อยู่แล้วกู
โอ้ให้อ่ะ
น้ำแข็งใสน้ำแข็งใส
ใส่หน่อยแข่งใส่หน่อย เหมือนได้ยินเสียงอันนี้ ต้องมีบอทอยู่ใกล้ๆเนี่ยเฮ้ย
ระวังตีนระวังตีน
ข้างบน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 ลงมา
โดนตีน เหี้ยจะโดดยิงซะหน่อย
ทีม
เยี่ยมเอ้าเชิด
หลังเข้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตายไอ้เหี้ย
อีกตัว
กูปิงจนหลอนเลยเนี่ย
อยู่เนี่ยแหละ
ลามัน
บอลลงบอลลงบอลลง
อามัน
อย่าให้
ร้อนแรง
ลามัน
เรียบร้อยโดนตายแน่โดนตายแน่ อ้าเราเล่น
เซลดัสมาแล้วครับ
เจ็บเจ็บเจ็บโดนอยู่สองนัดอะ
ขวาขวาขวา
โอ้ยทำไมต้องกูวะไอ้บอสอยู่ข้างหน้าไอ้นัทอยู่ข้างหน้า
ไม่กูหลบอยู่หลังบอสเพราะฉะนั้นก็ไม่โดนหรอก
แหวกไง
เข้าซ้ายไม่ได้ทำ
อะไรเคลียร์ป่ะ
กูหลบอยู่หลังบอสเพราะฉะนั้นก็ไม่โดนหรอก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกือบเคลียร์
เรียก
แล้ว
โอเคใช่ มึงจัดการกำแพงขังตัวเองไหมไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ตาย104 104เสก104เสก104แม่งเอ้ยเมื่อกี้
ไอ้บอลข้างหลังทางตันนะบอล
กูสาดหลบอยู่หลังบอสไม่โดนโดนกู
ขวาขวาทามมีทามมี
ทำน้ำไม่เออไปบอส skin กูสวย skin กูสวย
ไหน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 
ตัวนั่นแหละในมือทามอ่ะ
เดี๋ยวถามเอ้ย
ระวังระวังระวังไวเปอร์ ไวเปอร์ยูเอชัวร์
มันจัดนะ
รอน้ำแข็งใสอยู่นะ
หรือจะเอาน้ำแข็งไฟหรือไฟ
น้ำแข็งใสแล้ว
คิวจอยคนเดิมเลยวะ
แล้วมึงยิงน้ำแข็งทำเหี้ยอะไรไอ้นนท์เดี๋ยวน้ำแข็งที่มาแตกไอ้สัตว์
ไม่ใช่โนนคอนเทนต์เหรอ ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยไอ้เหี้ยจับจัดไอ้สัตว์แล้ว
ถอยทันนะเพื่อนถอยเถอะ
โยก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 
โอ้ยวิ่ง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 
วิ่ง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 
เข้ามิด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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
เย้มึงหนีตายใช่ไหม
แยกย้ายไอ้เหี้ยวงแตก ไม่มีแฟลชนะ
ไอ้บอลถือปืนพกทำไมอ่ะ
บอส
หมดเร็ว
เอาจริงเข้า ตัดเอ้ย
เฮ้ย ไม่มีหรอก มีปืนอ่ะบอสปืน เดินยิงแม่งมันไส้
อย่าไฟไปโดนกูนะไอสัตว์นนท์
ทำไมต้องขู่กันด้วย
ชิวๆแล้ว
กูจะรอดูมันไปตายห่า
ไอ้เอ้ย120โอ้ย โอ้ย 120 นัดเดียวก็โดดตายแล้ว
น่าสนใจน่าสนใจ นั่งชิลริมหาดทราย
บอสนัดเดียวตายแล้วไปเถอะไปไปไป
เฮีย ไอ้เฮียเดินมาเหมือนรู้เลยแต่ว่ากูอยู่ตรงนี้
เราเลือกตัวไม่เดินนะโน้หนู
ไอ้โน้ต
ไปเลย
ชอบอะไรของมึงวะหือ
รีพอร์ตแม่ง
มอสเราสกินปะ
อ้าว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  สัตว์เลย
ดูนนเดี๋ยวดูนนโอ้โห
ไอ้นนท์ไม่เดินไอ้นนท์ไม่เดินไอ้นนท์
ยิงแล้วยิงแล้ว
สวย
เข้ามาไอ้อาม
กำลังเข้าไปเราแป๊บหนึ่ง
เอาอีก
ไอ้ทามถือมีดทำไมวะ
มาอีก
ไอ้นนท์
โอ้ชิต แม่งเอ้ยไอ้นนท์
ตัวละ
เอามาขยับตอนพวกกูตายหมดเนี่ยโอ้โหตรงเวลาเป๊ะไอ้สัตว์
นี่เนี่ยฮีโร่มาตอนจบมึงดู
ถามจริงฮีโร่ กูนึกว่าตำรวจมาตอนจบนะเว้ยตำรวจมันโคตรไร้ประโยชน์
ไปได้ ได้เวลาฮีโร่เฮ้ย เออ
ขวาทีเดียวก็ได้นะทีขวาขวาขวา
เออ
นี่ไง
มึงเก็บระเบิดแล้วไปแพทมัน40 วิเหลือนั่นน่ะยิงยิง ยิงโอ้ยชี้มึงยืนย่อยิงเล
โอน
<laughs> มันยืนนิ่งๆมันยืนนิ่งๆให้มึงยิงอ่ะมันยืนนิ่งๆอ่ะเออเออเออ
ยก็ได้มึงเห็นไหม โน้ตกูถามจริง
ลูกซอง
ไป
โอ้
โอ้โห
คือกูไม่เข้าใจอ่ะคือมึงยืนรอมา reload ทำไมวะ
เหี้ยกูถามจริง กูเผาตรงหัวทำไมไม่ตรงหัวให้กูวะอะไรวะเนี่ย
เออเต็มขมับ
โอ้
อย่าดีกว่าวะเราไม่ออกดีกว่า
เช่นนมึงไปเล่นไอ้นี่ดิ
ดูนนท์ดีกว่า
มึงไปไวเปอร์แบบที่เขาเล่นพิกไอ้ที่โยนพิษลงมาโดนระเบิดอะไรเงี้ย
โอ้ย
<laughs> โดนตะกั่วไปก่อนแล้วกันมึงอะ เฮ้ย
ขอ
โอ้
เฮ้ย
สักตัวขอสักตัว
บอสสักตัวบอส
บอลบนหัวมึงมีตัวนึงรู้ป่ะ
เออ
เออ สวย
หวังอยู่
สวย
เฮ้ยมันอ้อมหลัง
ก็เห็นอยู่นะ
กูปิงไง
หลัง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 
เลือดไม่ดี
เพราะ แค่ไม่เข้าหัวได้ไงวะ
ได้เหรอฮีโร่
ไอ้ที่กูโดน
เออ
เออโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
มันสาดเข้าหัวกูเลยเว้ย อยู่เนื้อน่ะ เนื้อกำลัง
โอ้โอ
จ้าเอ๋หายไปไหนแล้ว ไม่สนใจกับกูเหรอ
เชี่ยมีประกันชั้นหนึ่งไว้ป่ะประกัน
ไอ้เชี่ยออฟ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 
ไม่ทันไม่ทัน
คน
skin สวย skin สวย
มึงมันเห็นหัวมึงด้วย
ไป
เอ้ยไม
ตรง่
ต้อง
กับตรงนี้ มาเอามือกันตัวเองทำไมอ่ะ
อ๋อเป็นรอเอ้ยมันขึ้นมา
บน
เฮ้ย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 
ยิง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 
เฮ้ย
เก็บปืนเก็บปืนขวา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 
แฟนดอลขวา skin สวย
มันกระสุนหมดเหรอวะไอ้เหี้ยทำไมมันใช้ปืนพกมาเมื่อกี้
สีขาวนั่นน่ะซ้าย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 
จะไปหลบซ้ายขวาซะหน่อย
อ่ะ
ไปละ
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไอ้นนนนนนนเอ็ดเอ็ดเลยนะเอ็ดของเจ็ดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เอ็ดเฮียอะไรล่ะปล่อยเถอะไอ้สัส
เอ้ย นนต้อง
นนท์มันสามารถพิเศษตัวเองได้ด้วยกันเจ็ดกันเจ็ดได้เอ็ดอะ เชียร์ชนะเราแบบ
ไม่อยากมันได้มันก็วิ่งหนีเลย
เฮีย
เจ็ดมาแล้ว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 เจ็ดบอกจ้าเอ๋
เฮีย
สวยโอเมน
ไว้อย่างนั้นก็ไม่ได้เอ็ดวะ
ใช่ไหม
เอาทันไหมเราอะ
หา
มันน่าจะกู้ทันนะ
ตูม
เอาไม่ทันนะ
อ่า โอเค
พี่นนท์ผมคลัชใช่
ไปเลยเลย
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเฉยๆนะนนท์ เชือกแม่งเลย
โอ้โห120 rotate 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 ไป rotate ไปก็ได้
เออ โอ้โอ
จะโดนเทแล้วไง
ทามอย่าตายนะขอร้อง
มันอยู่หลังประตู
พยายามอยู่
เชี่ยมาเปิดประตูมึงปิดนะเว้ย มันเปิดมึงปิดมาเปิดมึงปิด
เฮียเดี๋ยวลงเพียบเลยสัตว์โอ้ยใคร
อ้าวสวัสดีพงศกร
ไอ้เฮียทาไอ้บอล105แล้วเพื่อน
โอ้
อุ้ยเสียวสันหลัง
ว้าว
มากไปเล่นไปไม่ได้จริง
กูจะดักรอ
โอ้โหเมื่อกี้แม่ง <laughs> เจ็ดแม่งน่ากลัวชิบหาย
ไอ้เฮียทาไอ้บอล105แล้วเพื่อน
โอ้
บอลมียมทูตถามหาบอล
ไปแล้วมัน save แล้วไป ออกมาแล้วสองตัวนั้น เอ้ยลองเจอนะ ตามระวังเจอ
กูจะมีอะไรแค่เลสไอ้เหี้ย
ระวังเจอบอกอยู่เฮ้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
ไม่ทัน
ไอ้นัท แม่รู้ใจจริง
เราเปลี่ยน
ที่มันเก็บรวมๆกวนส้นตีนไอ้เหี้ย
เอาโหไอ้สัตว์กันได้อย่างนี้
ที่อะไรเนี่ยนนท์
ไม่รู้
ไอ้นนท์
สวยนนท์
แทงกันเลย
กูไม่ต้องเข้าไปก็ได้เลย
แม่งเอ้ย
เอ้าเชี่ยเชี่ยเชี่ย
Last player standing.
คุยอะไรเดี๋ยว
ไม่มันเหลือกูละ
ทางหลังไอ้บอลบอล
รอปืนพกก็งี้แหละ
ดาเมจกู
ไทยแท้แพ้อีโค
ไอ้ทางด้านบนแล้ว
อีก3ตัว
Spike down A.
smoke smoke
สวย
เพราะว่า แล้วทำไมมันเหลือกูวะไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้กูโดน timing เข้าไปอ่ะ
บอสไทยแท้แพ้อีโค
แม่งเจาะสมุนเลยไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยทำฮิทำผ่านให้กูหน่อยทำผ่านให้ชูหน่อย
มันอยู่มุมมันอยู่มุมมันอยู่มุม
กูอยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่
ไหน
ด้านบน เจ๊แหม
ทีม
กระสุนจะหมดแล้ว
กูตายโอ้โห
เฮ้ย
Spike down A.
โอ้โห
ไม่ตายได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูยิงไม่โดนเลย
เหลือบอสอีกแล้วเหรอหรือจะเหลือบอสอีกแล้วเหรอใช่
ทางด้านบนนะทางด้านบนนะ
ตายถอยไปกูก่อนกูต้องตายก่อน
ไม่บอก
ใน smoke ใน smoke ใน smoke
นี่อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังอยู่ตรงนี้
โอเป็นอยู่หลัง
โอ้ยอยู่มันอยู่หลังโอ้ยอยู่หลัง
กูต้องตายก่อนกูต้องตายก่อนกูต้องตายก่อนกูต้องตาย
ขวาขวาขวา
มึงไม่ยิงกูวะ
มันยิงแล้วแต่ยิงไม่โดน
ผมเมื่อกี้เกือบบอสเกือบได้อยู่คนเดียวแล้ว
เฮ้ยบอสติดเอง
Headshot
หัวกูหัวกู
โทษโทษ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเต็มเลยเต็มเลย
ไอ้ทามเห็นนะเห็นนะ
อุ้ย
สวยสวยสวยนนท์สวยเอาแล้วมึงนนท์มึงทำอย่างนั้นทำไมมึงก็ไม่ได้ตรงปีนอยู่แล้ว มึงทำอย่างนั้นทำไม
นี่
นี่ตาย
เฮ้ย
บอสยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ
แย่ละแย่ละ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนหัววะ
คืนนี้เราจะ
บอส บอส
เอาหนาแบบ
รู้จัก ไทยไทย
เอา
ไทยประกันชีวิตเพื่อคุณทุกคนรักครับบอส
จุดจบขึ้นสลิง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เชียร์บอลอัดเป็ดเข้าไปกลางดงเลย
สายมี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 
ความตั้งใจ
กลางดงเลย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ไอ้นนท์ในควย
ผมมันไม่มาบีเหรอ
เออ
กูกลับมาแล้วช่วยด้วย
สโมเอ้ยปิด
วิ่ง
กำแพง
อยู่ข้างบนไอ้สัตว์
บอไปเลยบอบอไปบอไปบอ
ไอ้นัท ไอ้นัทขึ้นมา
สองตัวแล้วนิวนิวเออ
ไปบอไป
เฮ้ยนั่นแหละ
สวยสวยสวย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ยุทธศาสตร์ยิง
Cypher อยู่นี่ Cypher อยู่นี่
ไอ้เหี้ยนัท
เออ
ไอ้นัทมันจะเหี้ยเกินไปแล้ว
ไป เอาให้นัดได้เอ็ดเอาให้นัดได้เอ็ด
เอออีกตัวนะ
มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอมึงเก่งมึงเจ๋ง
เออล่า Cypher เอาให้นัดได้เอ็ดเอาให้
เหรอ
สู้เขานะสู้เขา
นัดได้เอ็ด
นะกูไปก่อนนะกูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
งั้นกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปเช็คให้เดี๋ยวกูไปเช็คให้
เออเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้มาเลยนะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวกูช่วยเช็ค
ไม่ได้ ตกใจ เฮ้ยทำฮิววะ
Where are you
ทำฮิว
อีก 10วิ
เดี๋ยวกูช่วยเช็ค
เอาให้นัดได้เอ็ดเอาให้นัดได้เอ็ด
ตรงนี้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 
นัดนัดนัด
กูอยากไปยิงเลยเนี่ย
นัดนัดนัดมากูแทงให้มึงเลย
นัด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 
ไอ้ปรากฏไอ้เหี้ยตายเลยหากันหมดไอ้เหี้ยประมาทไอ้สัส
กูถือมีดรอดูเลย อยู่นี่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 ไปวางแล้วไปวางแล้วนะ
กูจะเอาปืนพกไปยิงแม่ง
นี่ smoke ให้มันด้วย smoke ให้มันด้วย
เอาปืนมายิง
มี
ไอ้เชี่ยมาเชล
อยู่นี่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 
นะสู้วันนะนัดเอออ่ะฮะ
ไอ้โง่ ช่างมันช่างมัน วันดอวันดอ
เด็กเขี้ยวนนท์
ไอ้ล่า Cypher เอาให้นัดได้เอ็ดล่า Cypher เอาให้นัดได้เอ็ด
มึงเจ๋งเลยไหม มึงเจ๋งเลยไหม
วันนั้นนัดเอออ่ะฮะ
ไอ้โง่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูยืนมองมาตั้งนานนะนนท์กูยืนมองมาตั้งนานกูยังไม่ยิงเลยนนท์ไอสัตว์
กู no scope ไปเมื่อกี้แล้วกูไม่กะว่ามันจะโดนว่ากูวิ่งอยู่
เลยนนท์
โอ้ไอ้นนท์วางแผนหมดแล้วไอ้นนท์วางแผนหมดแล้วไอ้เหี้ยนนท์มันคำนวณฟิสิกส์
แล้วมันก็โดน
ไอ้นนท์แย่ว่ะมึงวางแผนหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ยแย่ว่ะ
ที่ครูกุลธลินสอนไว้หมดแล้วอะ ไอ้เชี่ยนนท์แม่งแย่ว่ะ
เหี้ย อุ้ยเชี่ยเดี๋ยว
ตายแน่ตายแน่
โอเมนวาร์ปไปไหนอะ
มึงไปทำไมวะ
นนท์ทำอย่างนั้นทำไมอะนนท์
ทำอย่างนั้นทำไมวะ
ทำอย่างนั้นทำไม
รู้สึกว่าจะมีตัวอยู่ก็เลยอาจจะไปยิงเล่น
โอ้หิวหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยทำตายแล้วใช่ไหม
ฮิวฮิวหน่อย
ทำแบบว่าเป็นชาติไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย นี่ตรงนี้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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ระเบิด drop ระเบิด drop
Spike down A.
ไอ้เหี้ยคือบอสมึง
ช่วยหน่อยระเบิด drop ระเบิด drop
ไอ้คือไอ้บอสมึง
พยายามอยู่พยายามช่วยอยู่
ไอ้บอสคือมึงหันมาด้วยเสียงร่าเริงอ่ะห้ามยิ้มหน่อย ข้ามโดดข้ามโดดข้ามมึงเดินไปอย่างนี้เลย
ก็มันพังแล้ว
ตายแล้วดีกว่า เอาเลยบอสด้วยเลือด8นี้
โอ้โหยังจะได้
โอ้ยเหี้ย
มึงโดนตรงไหนอะ
ดาราของฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่
อุ้ย
นั่นแหละนะ
สับมีดทำไมวะเหี้ย สับมีดทำไมกู
จำสเกย์
อ๋อ เออมีตัวมี
มี Op อีกตัวมี Op อีกตัว
มีเป็นร้อยตัวเลย
โดน
นนท์ได้เวลาของฮีโร่
ฮีโร่
อย่าพูดว่าฮีโร่ได้ไหมกูขอร้อง
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เอ้ยตรงนู้นตรงนู้นนู้นไอ้กูมาไม่ได้ น้ำบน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 
โอ้โหนั่นเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ตาย47ว่ะ เอาไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
105ไอ้เหี้ย
บอลแอบไว้บอลแอบไว้เนียนชัวร์
เก็บหมดเก็บหมดไปเก็บหมดไป
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอาเว้ย
เอ้ย Q Q E S
บอลมึงเหลือสโมองลูกหนึ่งนะบอล
เรียบร้อยบอล เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เวลาของฮีโร่
อัพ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 
เหี้ยแถวนี้มีกบด้วยวะ
กูหยิบทุกอย่างอะ ช่วยด้วยมันอยู่กลางอะระวังเฮ้ยไม่ช่วยยิงคุ้มหน่อย
โอ้ย
แต่มึงไม่ได้มึงอะไรประโยชน์
เอ้ยเอาเว้ย
เอ้ย
เอาแล้ว
เออ
เอ้ย
เออยัง
โอ้โหเชี่ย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 ลบ
มันเกย์กันใส่วะมันเกย์กันใส่
ไอ้เชี่ยนี่มันเกย์กันเหมือนกัน
เกย์สู้กันเซเกย์สู้เกย์กลายเป็นยอดชาย โอ้โหเหตุการณ์กาดยิง
เออ
เฮ้ยเกย์อย่าไปยอมเกย์ โหแม่งยืนออกมาหน้าประตูเลยเฮ้ย
มันเข้าหัวกูบนน้ำแข็งบนน้ำแข็งมันยืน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 บนน้ำแข็ง มันยืนบนน้ำแข็ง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  ลงแล้วลงแล้ว
แฟนเท่ามันโคตรแม่น
มันอยู่ตรงประตูอะประตูประตูประตู
มันเหลือกูอีกแล้ว
ประตูประตู
ไอ้วะ
บอล
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
ได้ชนะ
บอสไม่ต้อง ไอ้ยี่
มันชุบตัวที่เกือบโง่ที่สุดมันชุบตัวที่เกือบโง่ที่สุด
กว่าจะแพ้ก็ได้นะ
เชียร์ต้อง
อย่า
บอสบอส
อย่าพูด
คิวคิวคิว
เวลาของฮีโร่ เหลือจะเชื่อไอ้บอส
น่าเกลียดชิบหาย
ทำไมเราไม่ได้เล่นแรงด่านอะไรสักอะไรด่านใหม่บ้างเลยวะกูยังไม่ได้เจอเนี่ยมันจะเข้า
กูเล่นกับพวกมึงแล้วกูไม่เจอเลย
มึงดูตรงนี้ดิ
เข้าก่อนนะ
ไม่มี
โอ้เกือบตายเกือบตายทำอยู่หน่อย
ใครโดนชมโป้ไอ้เหี้ย
กูเอง
อุ้ย
เดือดเดือดที่เดือด
ไปเอาไปนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้สกินสวยดีนี่หว่า
เออเออเพื่อนกูเก่งมาก
โอ้เลือดกู โอ้มึงดูเลือดกูดิ
ไอสัตว์เอ้ย
นอนกู้กู้กู้นอนกู้นอนกู้นอน
จะบอลได้ดีกว่า
โอ้มึงดูเลือดกูดิ
อะไร
มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วนนท์โคตรโหด
บอลไอ้เหี้ย damage กูโอ้โห 96
อะไรกูยิงไปตั้ง 5-2
บอลบอลบอลดูดิ
กูยิง 96
บอลบอล
<laughs>
บอล
เล่นอะไรใน smoke มากเพราะไว้สัตว์
เอาหน้า
เหี้ย
ทำมีฮิวป่ะฮิวไว้หน่อย
มี
ไม่มีอ่ะ
โอ้ โหเกือบไปแล้ววะถ้าไม่ยืมเมื่อกี้แล้วก็
เอา
ถ้าไม่ยืมเมื่อกี้กูโดนระเบิดดิสี่ลูกไอ้
โผล่หน้ามาสิ
โอ้ยเหี้ย
โอ้กู reload กู reload ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
เอาแค่นั้นแหละ
สวย
สวย
เห็นมีแล้วกูรวนเลย
สกิลก็ปะวะ สกิลเดียวกัน
นี่กูคิดว่ากูเดินไปได้มันอยู่ข้างหลัง
เอาเฮียไม่ตายโผเจ็บเจ็บเจ็บสองตัวเจ็บ
แย่ละ
ทำชุบทำวางวางแล้วไปชุบวางแล้วไปชุบ <laughs> ทำตาย สวยนนท์สวยแบกแบก สวยโคตรนนท์สวยโคตร
เมื่อกี้ถ้าเป็น
ไอ้จังหวะนี้ จังหวะนี้บอลไล่ฆ่าเลยบอลบอลไล่ฆ่าเลย
มีอยู่หนึ่งตัวให้โดน
มา โดนโดนเดียว
บอลเลส70นะเลสลบ70ไม่รู้หิวยัง
เขาเรียกว่าเอมตาม
ไอ้เหี้ยโคตรสุดเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
เอ้ย
เทคนิคเดินยิง
โอ้โห
ไอ้สัตว์เทคนิคเดินยิง
เฮ้ยสวยว่ะ
เทคนิคเดินยิง
<laughs>
อาจจะแบบกลางกำแพง
ไอ้โนนเอ้ยไอ้บอสคิว เอาตัวบนก็ได้
อยู่มิดอ่ะ
เอาจะโดนทีแล้วไง
แม่นมันแม่นมันแม่น
มันฮิวหน่อยดิ
อย่าไปหยอง
มันฮิวหน่อยดิ บอลดำดิ <laughs> ระเบิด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 
มีสมิธเลย
ไม่มีนะมีนะ
อุ้ยเหี้ย
ตีนี่ดิบอลตีนี่ดิ
skin สวยว่ะ
บนหัวบนในท่อในท่อ บอลในท่อในท่อ เอาเหี้ยเฮ้ย
โอ้
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงท่อนะ
เอ็ดว่ะ เหี้ย
ลูกชิ้นปิ้งเอ้ย
จังวะ มีใครผู้ใดสนใจฮิวค่อยบอก
ไม่ตายเร็ว เมื่อกี้คอยเจอ jump scare
ไอ้เหี้ยไม่ตายโอ้ยิงโดน9นัดคุยน่าเกลียดหายเลย
ไอ้เหี้ยนนท์เมื่อกี้กู
สวย
โดน jump scare เว้ยกูวางกำแพงเว้ยแล้วกู หันหลังกลับมากูเจอเลย
ไอ้เหี้ย ไม่มีปืนอื่นเลยเหรอ
เอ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 อันเออันเอแล้วไอ้บอสไอ้บอส
เออสวยบอส
ใจเย็นๆสิ
นนท์มึงไม่ฮิววะนนท์
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
โอ้โหมันเอาคืนว่ะ
มึงก็แม่นเกินไอ้สัส
โหไอ้นนท์สู้เขา
ขวาเต็มตัว
คุย โอ้โห 5-2 บอลสู้ๆหลัง
ไอ้บอล
มา skin
มัน
สวย
สวย skin สวยที่พื้นหน้าซ้ายซ้ายซ้ายมึงอ่ะเก็บ
กันวะ
skin อยู่ไหม
เนี่ยไม่ต้อง
เฮ้ยเชื่อ skin ก่อนเนาะ เชี่ยบอลแฟดให้กูดิ
แล้วสเปกเตอร์ไงแพ้ไอ้นั่นวะโค้ด
มันเข้าต่อหัวไง
ไม่โดนเลยสักนัดไอ้เหี้ย ไอ้บอลบอลบอล
เรียบร้อย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่นนท์แบบ disappointed วะ
ทำไม กูไม่หยิบจัดขึ้นมาวะ
เฮ้ย
มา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 
มา
อุ้ยมาแล้ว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 
มี
มาเร็ว
มาละมาละมาละ
มีชุบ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 กันได้
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
ไอสัตว์เอ้ย
อู้
ทาม
เหี้ยทำไมกูยังไม่ตาย จะกินไม่ดีเลยสัส
เชี่ยเลือดกูแม่ง เฮ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้คิวอีกแล้ว
แลกไปแลกกันไปแลกกันไปตัวเดียวยิงมันได้เออ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เละ
อดเอดเลยกู
บอลเก็บไอ้นี่ดิวันดอดิวันดออะไรก็ได้อะ
ไม่มีเลย